สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ U2T ดอยหล่อนะคะ วันนี้เราจะพามาดูกิจกรรมทางด้านสุขภาพนะคะ ที่คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มาทำให้กับชุมชนที่ตำบลดอยหล่อนะคะ เดี๋ยวลองติดตามกันดูได้ว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะนี่คือ
สวัสดีครับ
ท่านปลัดอบต.ของดอยหล่อของเราที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะก่อนอื่นขอสอบถามเลยค่ะว่าที่ดอยหล่อเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพกันเยอะไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่เราเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วเนาะมี
อืม
ประชากรโดยรวมก็ประมาณ 13,000 คน ผู้สูงอายุก็
อ๋อ
3,000 กว่าคนนะครับสุขภาพโดยรวมก็สุขภาพทางเดินหายใจเนาะ แล้วก็โรคชราธรรมดา
วันนี้ท่านปลัดรู้สึกยังไงบ้างที่ทางคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มาดูแลจัดกิจกรรมตรวจสอบความเสี่ยงในวันนี้ค่ะ
ก็ยินดีนะครับก็ขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านแล้วก็ เจ้าหน้าที่จากคณะเทคนิคการแพทย์นะครับที่มาตรวจสุขภาพให้สำหรับคนดอยหล่อนะครับคิดว่า ได้รับความรู้แล้วก็คงจะไปปรับปรุงในตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทานอาหารการระวังรักษาตัวนะครับการออกกำลังกายเนาะโดยเฉพาะสภาวะทางอารมณ์ก็มีส่วนร่วมที่ทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา
ทั้งกายแล้วก็ใจเลย
ใช่ใช่
โอเคค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ครั บขอบคุณครับ
และนี่ก็นะคะก็คืออาจารย์โอหัวหน้าโครงการ U2T ดอยหล่อของเราค่ะสวัสดีค่ะค่ะโดยรวมแล้วที่นี่ที่ดอยหล่อมีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะ
สวัสดีครับ จริงๆเรื่องสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในทั่วไปนะครับแต่เรามองในปัญหาของชุมชนก็คือว่าประชาชนในชุมชนของดอยหล่อเนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากและมีประชากรจำนวนมากระบบสุขภาพพื้นฐานเนี่ยก็มีอยู่แล้วครับโครงการ U2T ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราที่เดินเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาหนุนเสริมครับเพื่อจะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆหรือการสร้างระบบสุขภาพชุมชนที่ชุมชนเป็นเจ้าของตัวเองนะครับโปรเจกต์ด้าน Healthcare ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของทีมงานของที่ U2T ดอยหล่อครับในการจะมาช่วยในเรื่องของผู้สูงอายุนะครับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับกลุ่มที่เป็นกลุ่มอ่อนด้อยรวมถึงคนที่สุขภาพดีหรือแม้แต่คนที่มีความเสี่ยงต่อเรื่องสุขภาพเราก็จะดูแลอย่างครบวงจรครับแล้วก็เชื่อมโยงประสานกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะเทคนิคการแพทย์แล้วก็หน่วยงานระดับพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะอาจารย์โอนะคะเป็นตัวแทนมาจากภ คณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็วันนี้เรามาจัดกิจกรรมอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้เป็นกิจกรรมในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงเพื่อการเฝ้าระวังด้านสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะการดูแลเรื่องภาวะกระดูกพรุนนะครับ เรื่องของสุขภาพทรวงอกนะครับ แล้วก็เรื่องของการบริการด้านสุขภาพ แล้วก็มีการติดตามผลครับในเรื่องของ ไขมันเบาหวานนะครับที่คนในพื้นที่เรื่องโดยเฉพาะภาวะไขมันในปัจจุบันนะครับ
ค่ะแล้วในอนาคตเรามีการคาดหวังอะไรจากสิ่งที่เราทำตอนนี้อยู่บ้าง
อยากให้ประชาชนเนี่ยเกิดความตระหนักรู้ เพราะในระยะยาวครับอาจารย์มะเหมี่ยวเราก็จะมีกิจกรรมในการสร้างผู้นำสุขภาพชุมชนนะครับHealth Promoter Program เรากำลังสร้างชุมชนครับให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง ระยะยาวที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันคงไม่ได้เป็นเวลาสั้นๆ แค่ 1 ปี 2 ปีนะครับเป็นอย่างน้อยก็ 2 ปี 3 ปี แล้วเราก็จะมาคอยสนับสนุนเป็นระยะระยะครับในสิ่งที่จำเป็น
เยี่ยมไปเลยค่ะ ก็คือนี่เราตั้งใจจะมาสร้างเหมือนเป็นการรณรงค์เนาะให้ทุกคนหันมารักสุขภาพของตัวเอง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะคอยเข้ามาดูแลเรื่อยๆนะคะขอบคุณอาจารย์ออกมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ยินดีครับ
ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ฟังท่านปลัดอบต.ดอยหล่อนะคะ แล้วก็หัวหน้าโครงการมาแล้วเกี่ยวกับ U2T ของดอยหล่อที่นี่นะคะ ต่อมาเราลองมาฟังจากที่ปรึกษาโครงการแล้วก็ทีมทำงานที่ลงมือที่ดอยหล่อกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนี้คือรองศาสตราจารย์ดร.ขวัญชัยรัตนเสถียรนะคะ เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของโครงการ U2T ดอยหล่อของเราเลยนะคะก่อนอื่นหนูอยากทราบว่าการที่เราลงสนามมาที่ดอยหล่อเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็เป็นมายังไงบ้างค่ะ
ครับ ตั้งแต่ประมาณปี 2559 ทางท้องถิ่นก็ปรึกษาเข้าไปที่หน่วยรับใช้สังคม เพื่อที่อยากให้มีการมาช่วยขับเคลื่อน ในพื้นที่ เริ่มต้นเราเข้ามาช่วยโปรเจกต์แรกเลย เป็นการพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก ปลายปี 62 เนาะเริ่มจะมีโควิด แล้วก็รัฐบาลก็เลยมีโครงการที่เรียกว่า หนึ่ง ตำบลหนึ่งมหาลัย หรือ U2T เราก็เลยถามท้องถิ่นว่าท้องถิ่นอยากร่วมโปรเจกต์นี้ไหม ปรากฏว่าเขาก็รีบ
เต็มที่เลย
ตอบรับเลย จริงๆเราถามอีกหลายพื้นที่ แล้วหลายพื้นที่ก็ ยังไม่ค่อยมั่นใจก็เลยยังไม่ได้ขยับ โครงการนี้เหมือนเป็นโครงการนำร่องเนาะ เราก็ทำด้านสุขภาพสิ่งแวดล้อม การศึกษา การเกษตร การอาชีพเนาะ การท่องเที่ยวอะไรพวก
ก็คือหลายมิติมาก
หลายมิติครอบคลุมทั้งหมด
ด้วยความสัมพันธ์อันยาวนานมา 5 ปีผนวกกับการบูรณาการโครงการต่างๆทั้งจากทางมช.แล้วก็จากทางภาครัฐและเอกชนต่างๆมาร่วมมือกันพัฒนาให้ดอยหล่อเป็นแบบนี้แล้วก็เราสามารถต่อยอดพัฒนากันไปได้อีก
ครับ ครับ เราก็หวังว่าพื้นที่เนี้ย น่าจะได้รับการพัฒนาและอาจจะเป็นต้นแบบ ในการพัฒนาทางด้านสุขภาพสำหรับท้องถิ่นอื่นๆต่อไปด้วยนะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุชาติก่อนอื่นรบกวนขออาจารย์สุชาติช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับผมอาจารย์สุชาติโกทันนะครับจากภาควิชารังสีเทคนิคมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ค่ะแล้วก็อาจารย์สุชาติได้มีส่วนร่วมกับโครงการ U2T ดอยหล่อยังไงบ้างคะ
ในส่วนของเราเนี่ยเราจะรับผิดชอบในการดูแลสุขภาพของประชาชนในชุมชนของดอยหล่อครับ
ก็คือเป็นตัวแทนของคณะเทคนิคการแพทย์แล้วก็ดูแลเรื่องรังสีวิทยาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วในวันนี้กิจกรรมที่เรามาทำกันมีอะไรบ้างอะคะ
วันนี้นะครับเราก็จะมีตรวจ ดูสุขภาพของปอดก็คือเชสเอ็กซเรย์นะครับวันนี้เราก็เลยเอาเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เนี่ยมาให้บริการที่นี่เลย
ก็คือไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลแต่ว่าเราพามาเป็นรถตู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับสามารถตรวจที่นี่ได้เลย
แล้วก็
แล้วก็
รถตู้เอ็กซเรย์ของเราเนี่ยสามารถตรวจโรคอะไรได้บ้างนะคะ
เหมือนเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่งผลมาให้อีกทีหนึ่งนะครับดูว่าแต่ละท่านเนี่ยสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับ
จากการประเมินการโดยรวมในวันนี้แล้วอาจารย์คิดว่าชุมชนได้มามีส่วนร่วมมากแค่ไหนกันคะ
ก็ตอนนี้เราก็300กว่านะครับ300กว่านะครับนอกจากเอ็กซเรย์แล้วก็จะมีตรวจความหนาแน่นมวลกระดูกด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วพอสุขภาพสูงขึ้นเนี่ย ความหนาแน่นมวลกระดูกจะลดลงนะครับเพราะว่า
ยิ่งแก่มันก็ยิ่งเปราะบาง
ใช่ครับตอนนี้เราก็สามารถที่จะ ตรวจ คัดกรองก่อนว่าภาวะสุขภาพกระดูกของเรานี่เป็นอย่างไร
ก็คือมาเฝ้าระวังก่อนที่จริงเราอาจจะยังไม่เป็นก็ได้แต่มีความเสี่ยงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอเคค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีที่เห็นด้านนี้ก็คือเราจะ วัด สมรรถนะของหลอดเลือดนะครับว่าหลอดเลือดของเราเนี่ยผนังหลอดเลือดเป็นอย่างไรบ้างนะความยืดหยุ่นเป็นอย่างไรนะครับ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณหมอน้องนะคะขออนุญาตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนหมอน้องช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมนิรันดร์จันชัยนะครับเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอบต.ดอยหล่อครับดูแลเรื่องของ การจัดการสิ่งแวดล้อมดูแลเรื่องสุขภาพส่งเสริมสุขภาพของพี่น้องชาวในตำบลดอยหล่อครับ
ดังนั้นหมอน้องจะต้องรู้องค์รวมว่าที่ดอยหล่อเนี่ยเขามักจะมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรใช่ไหมคะ
ครับผมในเรื่องของปัญหาสุขภาพของพี่น้องดอยหล่อนะครับก็จะมีเรื่องของโรคปอดอุดกั้นนะครับหรือ COPD ครับแล้วก็จะมีเรื่องของกระดูกพรุนครับกระดูกโก่งครับ
วันนี้เราจัดกิจกรรมอะไรนะคะ
กิจกรรมที่ในเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและเฝ้าระวังกระดูกพรุนนะครับแล้วก็สุขภาพทรวงอก
ก็คือดูภาพรวมเลยว่ามีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็อาจจะเป็นโรคภัยที่คนส่วนใหญ่ในท้องถิ่นนี้เป็นหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับผมด้วยความที่ว่าโรคกลุ่มพวกนี้ครับมันจะเป็นเรื้อรังค่อยๆเป็นมันไม่ได้เกิด แบบเฉียบพลันครับเกิดทันทีที่จะแสดงอาการเลยนะครับมันก็จะสะสมในร่างกายซึ่งการตรวจสุขภาพเป็นการที่เราจะได้รู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไรแล้วก็จะได้วางแผนในการดูแลป้องกันในอนาคตของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลให้กับทางหน่วยงานทั้งของอบต.ดอยหล่อเองนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและก็โรงพยาบาลดอยหล่อในการที่จะหาวิธีการดูแลพี่น้องชาวบ้านต่อไปครับอาจารย์ครับ
โอเคค่ะขอบคุณคุณหมอน้องมากๆเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะการเข้ามาดูแลเรื่องสุขภาพของประชาชนที่ตำบลดอยหล่อนะคะของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและที่สำคัญก็คือประชาชนเองนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตาม U2T ดอยหล่อของเรานะคะว่าเราจะไปทำอะไรกันอีก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ